แล้วเลิกสักทีครับกับการสื่อสารในทำนองแดกดันประชาชนที่เขาอยากจะเลือกฉีดวัคซีน พอประชาชนก็อยากจะฉีดไฟเซอร์ มีการไปตอบโต้ประชาชนว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวย อย่าไปเลือกฉีดวัคซีนเลย ผมฟังอย่างนี้ครับท่านประธานผมคิดว่าไฟเซอร์นี่เข็มละหมื่นนะ เอาเข้าจริงๆนี่เข็มละหกร้อย สองเข็มพันสอง ต่อให้ฉีดให้กับประชาชนทั้งประเทศหกสิบเจ็ดล้านคนไปเลย ใช้เงินแค่ แปดหมื่น ล้าน ซีโนแวคนี่ไม่ใช่ว่าถูกนะครับจากสื่อราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทถูกกว่าไฟเซอร์แค่ห้าสิบเอ็ดบาท นี่ยังไม่นับกรณีของ ซี อี โอ ไฟเซอร์ที่บอกว่าประเทศที่มีรายได้ปานกลางเขามีส่วนลดให้ด้วยอย่างโคลัมเบียสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท ถ้าสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทฉีดทั้งประเทศหกสิบเจ็ดล้านคนใช้แค่ ห้าหมื่น ล้าน เอาเป็นว่าถ้าฉีด astrazeneca เข็มละหนึ่งร้อยยี่สิบสองเข็มสองร้อยสี่สิบ ฉีดทั้งประเทศ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน งบฉีดวัคซีนควรต้องเร่งจ่ายรัฐบาลนี้ไม่ยอมเร่งฉีด แล้วมันคุ้มกับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่พลเอกประยุทธ์ก็ทราบดีว่ามีมูลค่ามหาศาลสูงถึง สองจุดห้า แสนล้านบาทต่อต่อเดือนไหมล่ะฮะ กับคนที่ใช้จ่ายแบบนี้มีสามัญสำนึกไหม